สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2564 นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะ ก็ดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างในเดือนมิถุนายนสำหรับชาวราศีเมถุนเกิดขึ้นมาเป็น Ace of Wands นะคะ ก็ดีงามนะคะ เป็นไพ่เริ่มต้น เป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ที่เต็มไปด้วย energy เป็นไพ่ที่แบบรู้แบบมีกำลังล้นเหลือ ฉันอยากจะทำนู่น ฉันอยากจะทำนี่ ฉันอยากจะนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นไพ่แห่งไอเดีย เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นนะคะ คุณได้เพจตามมาด้วยก็เริ่มต้นแล้วเริ่มต้นอีกนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าบางครั้งสิ่งที่เราคิดที่จะทำเนี่ย เราก็ไม่มีกำลังที่จะทำหรอกนะ มันยังขาดอุปกรณ์ ขาดความรู้ ขาดเงิน ขาดความมั่นใจ ขาดอะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่แน่นอนว่าการเริ่มต้นคิดมันเป็นสิ่งที่ดีนะ ถึงแม้ว่าณตอนนี้มันยังทำไม่ได้ หรือยังไม่สำเร็จ แต่ว่าในอนาคตมันก็ไม่แน่ เพราะคุณได้ไพ่คิงมาแปลว่าอะไร แปลว่าเพจแล้วมาคิงก็ดีนะ คือในแง่ที่ว่าตอนนี้ฉันยังไม่มีอะไร แต่ต่อไปฉันต้องมีอะไรอะไรขึ้นมาบ้างแล้วแหละนะ แต่ที่สำคัญคือคุณรู้ไงว่าคุณต้องลงมือทำนะคะ ชาวราศีเมถุน ดีงามนะ คือเปิดไพ่มาก็ดีตั้งแต่ต้นนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีอะไรที่มันไม่แน่ไม่นอนหลายๆอย่าง ถูกไหมคะ ในเมื่อมันไม่แน่ไม่นอนเนี่ย อะไรที่เราทำได้เราก็ต้องทำ ทำเท่าที่เราทำได้นั่นแหละ แล้วก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณมองเห็นโอกาสอะไรบางอย่างนะคะ คือจะเห็นเหมือนกับว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยคิดอะไรได้ หรืออาจจะไม่ถึงกำลังคิดหาวิธีที่แบบเฮ้ยทำยังไง ช่องทางทำเงินอ่ะ ช่องทางที่สามารถที่จะ generate เงินขึ้นมาได้ แน่นอน เพราะฉะนั้นคือลงมือทำเลยนะคะ ตอนนั้นอาจจะทำไม่ได้ แต่ตอนนี้น่าจะทำได้ละ เหมือนกับว่าณตอนนั้นน่ะโอกาสอาจจะไม่มีอาจจะไม่มีโอกาสให้ได้ทำ อาจจะมีความวุ่นวาย อาจจะมีความไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ย ณ ตอนนี้คือทำได้แล้ว ฉันก็เริ่มเลย จัดไปนะ เพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีเมถุนบางท่านที่กำลังจะลงมือทำธุรกิจอะไรบางอย่าง หรือว่ามีช่องทางในการทำเงินบางอย่าง อันเนี้ยถ้าคุณลงมือทำเนี่ยโอกาสจะประสบความสำเร็จสูงมากนะ ร่ำรวยนะ เป็นกอบเป็นกำเลยแหละนะ ดีงามอ่ะ ค่อนข้างดีนะ เหมือนกับว่าที่สำคัญนะ ถ้าเกิดว่าคุณวางแผนงานที่ดีด้วยนะคะ คือบางครั้งเนี่ยการมีไอเดียมันก็ดีนะ แต่สิ่งที่จะทำให้สำเร็จอันนึงเลยที่สำคัญนะก็คือการวางแผนด้วยนะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆเริ่ม ยังไม่จำเป็นต้องรีบไง นึกออกไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าความล้มเหลวมันมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่แล้ว บางครั้งถ้าเกิดว่าเราใจร้อนมากเกินไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ช่วยให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้นไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยทำปุ๊บแล้วจะต้อง สำเร็จปั๊บเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ แต่เป็นการบอกว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราทำลงไปสิ่งที่เราลงทุนลงไปเนี่ยเราต้องแบบ ค่อยๆคิดค่อยๆทำ นะคะ ค่อยๆให้มันเป็นไปทีละ step อะไรที่มันผิดพลาดแล้วก็ค่อยๆแก้ไข แต่ต้องมีความพยายามนะ คือบางครั้งเนี่ยการเริ่มต้นเนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะแบบเขาเรียกอะไร ขลุกขลักทุลักทุเล แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันดีไง มันก็ดีนะคะ มันเหมือนกับว่าประสบความสำเร็จในสิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจทำนะคะ ดีในเรื่องของธุรกิจนะ คุณได้ไพ่ไนท์มา2ใบเลยแปลว่าอะไร <laughs> slow down นะคือบางครั้งเนี่ย ถ้า เราสมมติว่าถ้าเป็นธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยดีการที่จะขยับขยายธุรกิจเนี่ยมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ คือเนื่องจากว่าด้วยสภาวะการแบบนี้มันจะทำให้มีธุรกิจบางอย่างที่แบบเฟื่องฟูมากโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับการขนส่งนะ นะการเดินทางการขนส่งเนี้ยมันจะเฟื่องฟูเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนต้องแบบอยู่บ้านมากขึ้นคนไม่ค่อยเดินทาง เพราะฉะนั้นธุรกิจ delivery ทั้งหลายแหละมันก็จะแบบมาเพียบเลย ไม่รู้กี่เจ้าต่อกี่เจ้านะคะแต่แน่นอนว่าการเริ่มการ มันก็จะมีธุรกิจต่อพ่วงเข้ามาอีกนะหลายๆอย่างทีนี้เนี่ยอย่างพวก supply อะไรทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับการ delivery อะไรพวกนี้มันก็จะดีขึ้นด้วยพวก packaging อะไรเงี้ยมันก็จะทำเงินขึ้นได้ใช่ไหมคะในช่วงนี้แต่ทีนี้มันก็จะมีประเด็นอยู่ที่ว่าบางครั้งการขยับขยายเนี่ยเราต้องแบบ ค่อยเป็นค่อยไปไง ให้มันค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ควรที่จะแบบมีการจัดสรรปันส่วนให้ดี โดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนเนี่ยบางทีเราก็ต้องมีมุมมองที่ดีด้วยเพราะว่าเหมือนกับเป็นการกระจายการลงทุนนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ธุรกิจเรามันครอบคลุม ให้มากที่สุด เป็นการชิงส่วนแบ่งทางการตลาดนั่นแหละนะ อะไรที่แบบเราสามารถทำได้แล้วก็ทำ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องมองด้วยนะว่า ต้องมีการบริหารจัดการที่ดีด้วยที่อันนี้สำคัญนะคะ จะเห็นว่ามีไพ่เอส3ใบเลยนะ Ace of Cups ขึ้นมา2ใบเลยเพราะฉะนั้นคือมันเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นนะคะนั่นก็อาจจะหมายถึงว่ามีการเริ่มต้นทำธุรกิจที่มันเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจเดิมของเรานี่แหละ นะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณทำการขนส่งคุณก็อาจจะมองในเรื่องของ packaging คุณอาจจะมองในเรื่องของ การส่งที่มากกว่า1อย่างอะสมมติถ้าส่งอาหารแล้วอาจจะส่งอย่างอื่นด้วย ส่งเอกสารส่งอะไรก็ว่าไปซึ่งจริงๆแล้วมันเป็น business ที่เขาก็เริ่มทำกันมาอยู่แล้วนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณมีธุรกิจที่ใกล้เคียงอะ ที่คุณทำอยู่แล้วแล้วคุณรู้สึกเหมือนกับว่าตรงนี้เข้ามาตอบโจทย์เข้ามาเติมเต็มให้มันดีขึ้น ให้การแบบการทำงานมันราบรื่นขึ้น smooth ขึ้นแก้ไขปัญหานู่นนี่นั่นได้มากขึ้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งช่องทางการทำเงินเช่นเดียวกันนะคะ ก็ต้องไปลองคิดดูนะว่ามันอะไรบ้างเพราะจริง ไม่ได้มีความรู้เรื่องพิเศษ <laughs> เรื่อง delivery สักเท่าไหร่ต้องบอกนะคะว่าคือมันก็มีบางถึงแม้จะรู้บางเรื่องแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารู้ทุกเรื่องนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นโอกาส เป็นโอกาสที่คุณสามารถทำเงินเนี่ยทำ เริ่มจากเล็กๆน้อยๆนี่แหละนะคะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นแล้วมันจะโตขึ้นนะ สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ลงมือทำ นะ ดีที่สุดนะคะเพียงแต่ว่าจะให้มองในเรื่องของ การขยายธุรกิจแบบการขยายสาขาอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนิดนึงนะ คือเขาเรียกอะไรบางจุดที่มันต้องลงทุนเราก็ต้องลงทุนแต่บางจุดที่ยังไม่แน่ใจก็ยังไม่จำเป็นต้องลงทุนไง มันก็เหมือนกับอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะว่าเป็นการวางแผนการทำงานให้มันเป็นขั้นเป็นตอนไง ให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป อันไหนที่ต้องลุกเราก็ต้องลุกอันไหนที่แบบเฮ้ยมันยังไม่แน่ใจแล้วก็ชะลอไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะดีกว่านะคะมันจะทำให้ธุรกิจเราเติบโตอย่างยั่งยืน ได้ดีกว่านั่นเองนะคะ ทีนี้ ในเรื่องของ การใช้จ่ายเนี่ย จะเห็นว่าอันนึงมัน เหมือนกับเข้ามาติดตัวเลยเพราะฉะนั้นเรื่องการใช้จ่ายมันให้ความรู้สึกกับว่าบางครั้งเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่ ใจเร็วด่วนได้ก็ได้นะ คือบางเรื่องบางเรื่องอ่ะ เอาเป็นว่าให้ระมัดระวังกันแล้วกันเพราะว่าบางเรื่อง การใช้จ่ายเนี่ย บางเรื่องมันก็ไม่ควรต้องใช้ มันก็ไม่ได้จำเป็นหรอก แต่ถามว่าจ่ายได้ไหมมันก็ได้ไงคือคุณอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินนะ ในเนี้ย เหมือนกับว่าที่มันขึ้นมาติดตัวแปลว่าอะไรแปลว่าคุณอาจจะมองว่าบางครั้งเนี่ย มันอาจจะหมายถึงอันนี้ด้วยนะ คือ การให้ความช่วยเหลือด้วยก็ได้นะคะเนื่องจากว่าตัวคุณเองเนี่ย มีฐานะการเงินที่ดีนะคะ แต่คุณอาจจะไม่ได้อยากช่วยเหลือหรือไม่อยากจะ ปล่อยกู้ก็ได้นะ เพราะคุณรู้สึกเหมือนกับว่า มันเป็นอะไรที่แบบฉับฉวยอ่ะ มันอาจจะไม่มีหลักประกันไง แล้วถ้าเกิดว่าคุณให้คนนึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาอีกเพียบเลย <laughs> เหมือนกับว่าพอให้คนนี้ยืมได้เดี๋ยวก็มีคนอื่นเข้ามายืมคุณอะ มาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยอะไรเงี้ย ถ้าใจดีนะ ถ้าคุณใจดีให้คนหนึ่ง มันจะมาอีกเป็น10อะไรประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่คุณอาจจะต้องแบบพิจารณานิดนึงนะคะ คือ ช่วยได้ แต่ว่ามันต้องเป็นการช่วยเหลือแบบมีเงื่อนไข อย่างนี้จะดีกว่า ให้แบบ ใครเข้ามาก็ให้ใครมาก็ให้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่โอเคสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้มีปัญหานะคือคุณอยู่ในฐานะที่ช่วยเหลือเกื้อกูลคนได้แต่ว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องให้แบบง่ายๆง่ายเกินไปมันก็ไม่ดีนะ ถูกไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะทำให้ คนอื่นเข้ามาฉวยโอกาสกับเราได้จากความใจดีของคุณอะ จากความคิดที่แบบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ การบริจาคเนี้ย พวก <laughs> มีคำว่าอะไรเงี่ยนบุญ <laughs> นะ ก็ระวังเอาไว้แล้วกันว่าเป็นเนี้ยมันมิจฉาชีพเยอะค่ะจนทิปก็เยอะใช่ไหมจนทิป คนที่แบบว่าฉลาดแกมโกงอ่ะมันเยอะ นะก็ต้องระมัดระวังเอาไว้การเป็นคนใจดีก็รู้จักแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่บางครั้งเนี่ยมันก็เป็นการเปิดช่องให้กับพวกมิจฉาชีพอ่ะ คอยเอาเปรียบคนอื่น เป็นพวกที่น่ารังเกียจ เราก็ไม่ควรที่จะแบบให้คนพวกนี้มัน อยู่ในสังคม มากมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะ ก็ควรต้องพิจารณานะคุณต้องคิดดูว่าถ้าเกิดว่า คนที่ขี้โกงชาวบ้านเขาแบบหน้าตาเฉยเนี่ย นะ แถมยังไม่มีสำนึกเนี่ย คุณยังอยากจะ support หรือเปล่า บางคนบอกว่าคนเราต้องรู้จักให้โอกาสคุณต้องรู้จัก การให้โอกาสคนเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่คุณต้องรู้จักเลือกด้วยว่าคุณจะให้โอกาสใคร ให้โอกาสคนแบบไหน อย่างพวกนักโทษเงี้ยพ้นโทษมาเห็นปะมันก็ก่อคดีเหมือนเดิมอะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณต้องเข้าใจว่าการเป็นคนใจดีเป็นคนใจบุญสุนทานอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้หมายความว่าคุณสูงส่งกว่าชาวบ้านเขานะ ถูกปะ บางครั้งคนบอกว่าเนี่ยก็ฉันให้ฉันอยากจะให้ ถูก แต่อย่างที่บอกนะคะว่าการให้เนี่ย การให้ของคุณถ้าเกิดว่าคุณให้แล้วแบบเหมือนกับเนี่ยไปช่วยเหลือโจรอย่างเงี้ย ทำให้โจรมันเหิมเกริมเงี้ย แล้วมันก็ไปทำกับคนอื่นอย่างเงี้ย ให้โอกาสมันงี้ แล้วมันก็ไปทำเรื่องแย่ๆกับคนอื่นเงี้ย บางครั้งเราก็อาจจะต้องกลับมานั่งคิดแล้วว่าเราควรจะให้โอกาสคนแบบนี้จริงหรือเปล่า ก็ต้องคิดดูนะคะ สันดานคนมันเปลี่ยนไม่ได้ คนเราเมื่อเริ่มทำสิ่งที่ชั่วร้ายไปแล้วเนี่ย มันจะไม่รู้สึกเลยว่านั่นเป็นสิ่งชั่วร้าย เขาไม่ได้รู้สึกสำนึกไง ถ้าเขารู้สึกสำนึกอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณได้ไพ่เจ็ดดาบแปลว่าอะไรแปลว่ามีคนเข้ามาในชีวิตคุณคุณเป็นคนง่ายๆ เป็นคนใจดี ให้โอกาสคน มันก็จะมีพวกอย่างเงี้ยเวียนว่ายมาหาคุณเยอะๆ มาขอส่วนบุญ <laughs> นะ มันก็ดีอย่างที่บอกนะคะคือก็ดีในแง่นึงแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเราสามารถที่จะแบบ เลือกที่จะให้อ่ะ มันก็จะดีกว่านะอย่างที่บอกต่อไปเนี่ยคือคุณอย่าใจดี เพราะความใจดีของคุณน่ะไปสร้าง อะไรบางอย่างไปสร้างโอกาสให้คนชั่วบางคนเนี่ย ทำชั่วต่อไปได้ คืออันนี้ในเคสที่คุณรู้ไง นะคะถ้าคุณไม่รู้ก็แล้วแต่นะก็อันนั้นก็ว่าไม่ได้เพราะเราก็ไม่มีทางรู้หรอกบางคนแม่งมาโกหกตอแหลเราทุกสิ่งอย่างใช่ไหม เราก็ไม่รู้ไงแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้เราก็ไม่ควรที่จะไปสนับสนุนนั่นแหละนะคะไพ่ก็จะเตือนในลักษณะนั้นนะคือเราสนับสนุนคนที่ควรจะสนับสนุนใครที่มันไม่สมควรได้มันก็ไม่เราก็ไม่ควรจะให้นะคะ อย่างนั้นดีกว่านะ ทีนี้ในแง่ของเด็กๆนะคะจะมีไพ่เด็กเข้ามาด้วยจะไม่พูดก็ยังไงอยู่ ไพ่ของเด็กๆเนี่ย จะเห็นว่าในช่วงนี้นะคะเด็กๆเนี่ย อาจจะต้อง ดูแล คือเราอะต้องดูแลเด็กๆอะ ถ้าเกิดว่าน้องๆที่เกิดราศีเมถุนนะคะในช่วงนี้นะเรื่องของการเรียนเนี่ยเป็นปัญหา <laughs> เป็นปัญหาจะเปิดหรือไม่เปิดเทอมเนี่ยนะคะ เป็นปัญหาแน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้อง พยายาม ป้องกันตัวเองมากกว่า โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราต้องเดินทางอ่ะต้องออกไปเจอคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยต้องออกไปคุยอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง นะคะ ในช่วงนี้คือแบบ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปเมาส์มอยอะไรกันให้มากนะ คือวัคซีนสำหรับเด็กในประเทศไทยมีหรือเปล่าเราคิดว่าไม่น่ามีนะ ยังไม่มีนะ อันใหม่ๆที่เขาจะเอาเข้ามาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะฉีดเด็กได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเด็กก็ยังไม่รู้นะคะว่า ความเสี่ยงมันมากน้อยแค่ไหน ต้องระวังนะต้องระวังตัวนะคะ เรื่องการเรียนที่มันมีปัญหาเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องแบบ เรียนด้วยตัวเองอะ ช่วยเหลือตัวเอง อาจจะจับกลุ่มกับเพื่อนได้แต่ว่าเป็นกลุ่มน้อยๆคุยกับเพื่อนได้แต่น่าจะคุยแบบ ห่างๆกันนะ ใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ อย่างนั้นน่าจะดีกว่านะ คือมันก็เป็นประเด็นนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยแต่ถามว่า บางทีมันอาจจะหมายถึง การเดินทางหรือการย้าย ย้ายที่เรียนอ่ะ หรืออาจจะหมายถึงการเดินทางไปเรียนนี่คือเป็นปัญหานะ ถ้าค่อยเปิดจริงนะเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบระวังแล้วก็ป้องกันตัวเองเอาไว้ให้มากๆนะคะ เด็กๆนะ ในช่วงนี้คือเราต้องรู้นะคะว่าเรา เสี่ยงอะ ชีวิตเรามัน เราไม่รู้หรอกว่าเราไม่รู้อะพูดตรงว่าไม่รู้หรอกใครเป็นไม่เป็นอะติดไม่ติดอะใช่ป่ะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองดีที่สุดนะคะ เรามาระวังป้องกันเอาไว้ดีที่สุดอย่าประมาทแล้วกันคือจริงๆเวลาได้ไพ่ไนท์มา2ตัวมันไม่ค่อยดี <laughs> คือแปลว่าอะไรแปลว่าแบบบางทีทำอะไรแบบไม่คิดหน้าคิดหลังไงโดยเฉพาะเป็นเด็กอะไม่ได้คิดหรอก ใช่ไหมบางทีก็ไม่ได้ระวังตัวอย่างเงี้ย ก็อาจจะคิดว่าเอ้ยเขาไม่ติดหรอกนู่นนี่นั่นอย่าว่าแต่เด็กเลยคนแก่ก็เป็น ใช่ไหม ไม่รู้เอาความเชื่อมาจากไหน ไม่รู้ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนนะเนี่ย เพราะฉะนั้นการพูดคุยกับคนอื่นต้องระวังนะตอนนี้ หน้ากากก็ต้องใส่ต้องปิดให้ดีพูดให้น้อยๆนะคะ ในช่วงนี้นะ พยายามห่างๆกันเอาไว้ privacy ต่อให้รักกันมากแค่ไหนคุณก็ต้องมีระยะห่างค่ะช่วงนี้นะคะ ห่างเพราะความรัก <laughs> มีไพ่เวลามีไพ่เอสมามันดีไงจริงๆ คือ <laughs> ห่างเพราะความรักคือคนเรารักกันมากไม่ต้องใกล้กันมากช่วงนี้ห่างๆกันไว้นะไม่ได้แปลว่าโกรธกันเกลียดกันไม่ใช่แต่เป็นเพราะว่าแบบเราไม่รู้หรอกว่าเราจะติดหรือไม่ติด เราอาจจะเป็นพาหะอยู่แล้วก็ได้โดยที่เราไม่รู้ตัวเราไม่แสดงอาการ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ห่างๆเข้าไว้ นะคะ เพราะว่ารักหรอกถึงได้ห่างกัน <laughs> นะ เอางั้นดีกว่าคือเรื่องสุขภาพก็สำคัญนะคะถึงแม้ว่ามันจะ ไม่ได้ขึ้นมาแต่ว่าคือ ก็ต้องเตือนเอาไว้นะคะต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะสวัสดีค่ะ